แล้วก็สวัสดีครับผม เอ่อกับบรรยากาศฟ้าครึ้มพี่น้องเอ้ย ทั้งฟ้าครึ้มทั้งลมนี่โอ้ย ลมแห้งขนาดเลย ก็ <coughs> คลิปนี้พี่น้องคลิปนี้มา อัปเดตราคาข้าวพี่น้องแจ้งข่าวดีพี่น้องเอ้ยแจ้งข่าวดี สำหรับราคาข้าว ราคาข้าวเปลือกสดเด้อพี่น้องเด้อสด ข้าวเจ้ามะลิหนึ่งศูนย์ห้านั่นแหละ เออเนาะ ล่าสุดพี่น้องล่าสุดนี่กระโดดพี่น้อง ราคาขยับขึ้นกระโดดขึ้นพี่น้อง เออจากสิบสองบาทเป็นสิบสามบาทแล้วพี่น้องโอ้ย โอ้ยดีใจหลายพี่น้องดีใจนำชาวนาเด้อปีนี้ เออคือเมื่อ <coughs> สามสี่วันที่แล้วเนาะเออที่ผมได้ไปทางบุรีรัมย์เออทางบุรีรัมย์ที่ไป ขายข้าวสดเออขายข้าวสดก็ ตอนนั้นยังสิบสองบาทอยู่พี่น้องเออยังสิบสองบาทอยู่ เออผ่านมาไม่กี่วันพี่น้องยังไม่ถึงอาทิตย์นี่ข้าวสดเออมะลิหนึ่งศูนย์ห้าขยับขึ้นอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อขยับขึ้นอีก ตอนนี้สิบสามบาทแล้วพี่น้องเออสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์เลยพี่น้องเออตั้งแต่ ผมเห็นหน้ามาสิบกว่าปีเห็นหน้ามาสิบกว่าปีนี่ ปีนี้นี่ข้าวสดนี่เป็นเป็น เป็นราคาดีมากๆเลยพี่น้องเออก็น่าจะเนื่องด้วยที่ในหลวงของเราเสด็จเนาะเสด็จไปจีนแล้วก็จีนเขา เอ่อมีออเดอร์เอ่อสั่งซื้อข้าวจากประเทศไทย จำนวนห้าแสนตันนี่โอ้ย ปีนี้พี่น้องปีนี้ชาวนาเฮาเนี่ย สิพ่อได้ลืมตาอาปากพี่น้องเอ้ยสิพ่อได้ลืมตาอาปากเออสิบสามบาทพี่น้องเออปกติแล้วเนี่ยปกติแล้วนี่ คือยังปีที่แล้วพี่น้องปีที่แล้วนี่ ได้ได้แค่สิบเอ็ดบาทพี่น้องสิบเอ็ดบาทนี้คือสูงสุดเลยเด้พี่น้องข้าวสดนะสิบเอ็ดบาทนี้สูงสุดแล้วเออคือตกมาปีนี้เนี่ยปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ถือว่า ถือว่าเป็นปีทองถือว่าเป็นปีทองของชาวนาพี่น้องเอ้ยโอ้ยดีใจนำเด้เนาะสำหรับ สำหรับใครที่ ยังไม่ได้ขายข้าวกะ ดีใจนำพี่น้องดีใจนำราคามันสิ ขยับขึ้นอีกแล้วเออแล้วผมคิดว่ามันน่าจะขยับขึ้นอีกแน่นอนเออเพราะว่า ดูลักษณะ แนวโน้มแล้วนี่ <coughs> คือข้าวเนี่ย ห้าแสนตันที่จีนเขาสั่งซื้อเนี่ยมันไม่ใช่น้อยๆเด้พี่น้องเออมันไม่ใช่น้อยๆเลยเด้ เออ เพราะฉะนั้นนี่ผมว่า ปีนี้นี่ ถือว่าโชคดีพี่น้องโชคดีเออข้าวปีนี้ก็ ถือว่าหลายพื้นที่ก็ได้เยอะเนาะเออเพราะว่าฝนมันดีเออแต่บางพื้นที่ก็ฝนดีเกินคือจังไอ้บุรีรัมย์เออที่ผมไปเฮ็ดกะแต่ก็ถือว่าไม่ไม่ขี้เหร่เออไม่ขี้เหร่ที่ผมเกี่ยวเอาข้าวจมน้ำก็เนาะเออก็ไม่ขี้เหร่นะเออแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ปีนี้เนี่ยผมว่ามันน่าจะขยับขึ้นอีกเออมันน่าสิขยับอีกเออเพราะว่าหลังจากข่าวที่เออประเทศจีนเขาไอ้ ออกข่าวออกมาว่าจะซื้อข้าว ไอ้ห้าแสนตันนี่ ราคามันมันขึ้นแบบพรวดพราดเลยพี่น้องเออราคามันขึ้นแบบพรวดพราดเลยนะพี่น้องเบิงเออเพราะนั้นเนี่ยผมว่า อนาคตต่อไปเนี่ยอนาคตเนี่ยข้างหน้าที่จะถึงเนี่ยผมว่าราคามันต้องโดดขึ้นอีกแน่นอนพี่น้องราคามันต้องโดดขึ้นอีกแน่นอนเออ แต่ แต่ย่านอย่างเดียวพี่น้องกลัวอย่างเดียว เออกลัวพวกไอ้ สวมสิทธิ์พี่น้องเออกลัวพวกที่ไอ้ลักลอบนำเข้าข้าวเออจากประเทศเพื่อนบ้าน อ่า ย่านอย่างเดียวนั่นแหละพี่น้องเออย่านย่านมีไอ้กระบวนการพี่น้องย่านมีกระบวนการเออลักลอบนำเข้าข้าวจากประเทศเพื่อนบ้าน เออก็เนื่องด้วยก็เนื่องจากไอ้ เพราะว่าราคาข้าวมันเป็นราคานี่แหละพี่น้องเออพอราคาข้าวมันเป็นราคานี่ สำคัญนี่ก็คือ ไอ้ เขาเรียกว่าอิหยังพวกไอ้ พวกหัวหมอนั่นแหละเออพวกหัวหมอเออไม่ว่าจะเป็น ไอ้นักการเมืองเออสำคัญเลยนักการเมืองเออหรือว่าภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเออที่ เขาเรียกว่ามีส่วนได้ส่วนเสียเออกับไอ้กระบวนการเนี้ยเออการลักลอบนำเข้าอย่างเดียวนะเดี๋ยวถ้าจับตาลองเบิ่งพี่น้องเออรอดูพี่น้องเด้อเออโดยเฉพาะปีนี้นี่ไอ้ ไอ้ประเทศไทยที่ปิดด่านเอ่อปิดด่านเอ่อกับเขมรเนี่ยผมว่า ข้าวเขมรนี่อาจจะยากหน่อยข้าวเขมรอาจจะยากหน่อยเออก็ดีเหมือนกันเนาะเออเพราะว่าให้เขมรนี่ <laughs> ประเทศที่เนรคุณนี่ให้ให้ให้จมไปเลยเออเอาของไทยเฮานี่ ผมว่าดีเหมือนกันนะเออตัดขาดไปเลยก็ได้กับประเทศเขมรเออประเทศเขมรเนี่ยเป็นผมว่า เออ เป็นประเทศที่นิสัยนี่ นิสัยนี่เชื่อใจไม่ได้พี่น้องเชื่อใจไม่ได้เป็นประเทศที่เนรคุณนั่นแหละ เออพึ่งพาไทย เออทำงานที่ไทยใช้เงินไทยเออใช้ของไทยเออลืมตาอ้าปากได้ก็เพราะว่ามาทำงานที่ประเทศไทยเออแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ก็มาด่าคนไทยก็มายิงระเบิดใส่คนไทยเนาะเออสำหรับเขมรเนี่ยผมว่า ให้จมไปเลยเออบ่ต้องไปเอาข้าวเขมรเข้ามา เออแต่ก็เนาะเออคือเขาซื้อข้าวไทยก็ขอ เอ่อขออย่าเอ่อขอวิงวอนไปถึงภาคส่วนผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วกันเออก็ ให้ให้ให้ลงไปดูหน่อยเกี่ยวกับกระบวนการโดยเฉพาะด่านศุลกากรเนี่ย เพราะว่าข้าวที่จะลักลอบนำเข้าเนี่ยลักลอบนำเข้าเพื่อที่จะมาสวมสิทธิ์เป็นข้าวไทยเนี่ย มันต้องผ่านศุลกากรพี่น้องมันต้องผ่านด่านเข้ามามันบ่ได้มุดดินเข้ามาดอกหรือมันไม่ได้มาทางอากาศดอกเออแม่นบ่เพราะฉะนั้นนี่ กระบวนการเนี้ยถ้าจะมีการ ไอ้ลักลอบ เออ นำเข้าข้าวประเทศเพื่อนบ้านเพื่อที่จะมาสวมสิทธิ์เป็นข้าวไทย แล้วเพื่อที่จะไปขายจีนเนี่ย ผมว่า อันนี้นี่เฮาพี่น้องประชาชนเฮานี่ต้องต้องจับตามองพี่น้องจับตามองในในกระบวนการนี้ เพราะว่าผมเชื่อว่ามีแน่นอน มีแน่นอน เพราะว่าปีนี้ข้าวเป็นราคาไงพี่น้อง ข้าวเป็นราคาน่ะ พอข้าวเป็นราคานี่สำคัญเนี่ยคือคือกระบวนการนี่มัน มันหัวหมอมันหัวใส มันอยากเอาเปรียบชาวนาเฮา คือถ้าไม่มีการนำเข้า ข้าวจากประเทศเพื่อนบ้านมาสวมสิทธิ์นะผมว่าข้าวไทยเนี่ยสำหรับประชาชนไทยเนี่ย อาจจะ อาจจะโดดขึ้นไปถึง สิบสี่ สิบห้า บาทก็ได้มั้งแม่นบ่ถ้าข้าวสดอยู่ที่ สิบสี่ สิบห้า บาทนะผมว่า มันก็พอไปได้นะมันก็พอไปได้ได้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดนาแม่นบ่ล่ะเออแต่ปัจจุบันเนี้ยราคาข้าวนี่มัน มันราคามันตกต่ำพี่น้องเออราคามันตกต่ำเออชาวนาเฮามันก็เลยอยู่ยากในจักหน่อย เออแต่ปีนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีทองพี่น้องเออตอนแรกผมก็ ไอ้ เศร้าใจแล้ว <laughs> เศร้าใจแล้วนึกว่านึกว่าข้าวมันจะอยู่ ยืนพื้นที่สิบเอ็ด สิบสองบาทเนาะเออตอนนี้ราคานี่กระโดดกระโดดขึ้นมา สิบสามบาทพี่น้องกระโดดขึ้นมาสิบสามบาทแล้วเพราะนั้นเนี่ย ก็ระมัดระวังให้ดีพี่น้องระมัดระวังให้ดีเด้อใครที่ตากข้าวใครที่กำลังไอ้ ไอ้เขาเรียกว่า ตากข้าวไว้กะ ระวังเด้อพี่น้องเด้อ ย่านขโจรขโมย ข้าวมันเป็นราคาเนี่ยส่วนมากนี่ข้าวมัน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 อยากหายพี่น้องขโมยมันสิมาลักเออเพราะนั้นก็พ่อนอนเฝ้าได้ก็นอนเฝ้าพี่น้องเอ้ยเอออ่ะคลิปนี้ก็ไม่มีสาระอะไรมากมายพี่น้องมาอัปเดตราคาข้าวให้พี่น้องได้ดูได้ชมได้ฟังกัน สิบสามบาทแล้วเด้อพี่น้องเด้อสิบสามบาทแล้วมะลิสดนะส่วนมะลิแห้งนี่ มะลิแห้งน่าจะน่าจะโดดขึ้นไปสิบห้าบาทแล้วมั้ง เออแม่นบ่ล่ะถ้าไอ้สิบถ้าข้าวสดสิบสามนี่มะลิแห้งก็น่าจะ สิบสี่ สิบห้าบาทแหละคิดว่านะเออแต่ก็ เนาะเออขอให้ราคามันดีแบบนี้ตลอดไปแล้วกันเนาะชาวนาเราจะได้ไอ้ลืมตาอ้าปากได้บ้างหลังจากที่ หลายปีที่ผ่านมาก็ ไอ้ชาวนาเฮาก็ คือขายข้าวก็บ่ค่อยได้ราคาปานใดเนาะตกมาปีนี้เนี่ยผมว่า ถ้าข้าว ไอ้สดสิบสามบาทนี่ปะผมว่า พอมีลุ้นพี่น้องพอมีลุ้นพอลืมตาอ้าปากพอได้ทุนคืนพอได้กำไรบ้างพอพอได้มีเงินใส่หนี้แน่เออเนาะ อ่ะก็ดีใจด้วยกับเกษตรกรชาวนาพี่น้องเออคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวถ้าราคาขยับเขยื้อนยังไงเดี๋ยวผมสิมาอัปเดตให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันพี่น้องโอเคครับผม